สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube ช่องนี้นะคะ ในช่องแค่อยากเล่าหรือว่าแค่อยากระบายนกนะคะนกได้พูดถึงเรื่องเซ็กยุคโควิดใช่ไหมคะ
ที่แล้วนะคะ
ส่วนในคลิปนี้นะคะ นกก็จะมาพูดถึงการสัมผัสรักค่ะ คลิปนี้งดดราม่านิดนึงนะคะ เพื่อเป็นความรู้แล้วก็ความบันเทิงในครอบครัวค่ะ ในยุคช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะคะ ในประเทศไทยของเราก็จะมีหลายพื้นที่ที่จะต้องปิดตัวทั้งในห้างร้านตลาดต่างๆนะคะ หรือว่าสถานที่ทางราชการหลายๆหน่วยงานก็จะมีการปิดนะคะ เพื่อลดการแออัดคับคั่งของผู้คน ซึ่งอาจจะส่งผลถึงการแพร่กระจายเชื้อ ก็เลยอาจจะมีผลกระทบให้กับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ที่จะต้อง ไม่ได้ทำงานในช่วงนี้ แล้วก็ต้องถูกกักตัวเก็บตัวอยู่กับบ้านค่ะหลายคนก็รู้สึกเบื่อค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี นอนอยู่กับบ้าน นอนดูซีรีส์ นอนดูหนัง หุงหาอาหารทำกับข้าวทานกัน ในคลิปนี้ก็จะมีวิธีบอกค่ะ ว่าเราจะมาทำอะไรในการกักตัวของเรา ลองหาข้อดีของการถูกกักตัวในยุคโควิดดูนะคะ หลายๆคนนะคะ ในครอบครัวเนี่ย ตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงานทำกิจกรรมต่างๆนอกบ้านเพื่อหารายได้มาเลี้ยงในครอบครัวค่ะ ก็ทำให้คู่สามีภรรยาคุณแฟนต่างๆ ก็ต้องห่างเหินกันไป กว่าจะมาเจอกันก็หลังเลิกงาน บางคนควงกะ บางคนควงโอที ก็ทำให้ไม่มีเวลาที่จะได้กุ๊กกิ๊กหนุ่งหนิงกัน ระหว่างคู่ของเราใช่ไหมคะ บางคู่ก็อาจรู้สึกว่าทำให้เราสองคนรู้สึกเหินห่างหมางเมินกันไปนะคะ พอเวลาอยู่ด้วยกัน การกระตุ้นเร้าอารมณ์แล้วหรือว่าความรู้สึกที่มีให้กันทางด้าน <laughs> เดี๋ยวคู่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ จนกระทั่งเวลามีเวลามาอยู่ด้วยกันอีกทีนึง ก็กลับรู้สึกว่ามันห่างกันไปค่ะ แล้วก็จูนกันยากนิดนึง เราก็เลยอาศัยข้อดีของ โควิดมาช่วยให้เราฟื้นฟูสัมพันธภาพ สัมพันธ์รัก สัมพันธ์เลิฟ กับคนในครอบครัว ซึ่งในคลิปนี้อาจจะทำให้คุณผู้ชมหลายท่าน ที่นอนตื่นมาแล้วก็อยู่ในบ้าน แล้วก็บ่นว่าตัวเองกำลังกักตัวอยู่ในบ้าน อาจจะตื่นลืมตาอีกที ก็พบว่าตัวเองอยู่ในสวรรค์ชั้น7ก็เป็นไปได้ค่ะ เปลี่ยนบ้านให้เป็นสวรรค์กันเถอะค่ะ นกก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ตื่นกลัวโควิดกันจนทำให้คนในครอบครัวนะคะ ก็คือคุณแฟนคุณสามีภรรยา ต้องนอนแยกห้องกัน เพราะกลัวคุณสามีเป็นโควิด คุณภรรยาเป็นโควิด แล้วกลัวเราจะต้องมาติดโควิด โดยที่ทำให้สองคนในครอบครัวไม่ได้มาจูนรักจูนร้อย จูนรักจูนเลิฟกันได้เลยนะคะ ก็ลองให้คุณผู้ชมนะคะ ที่เป็นคุณสามีคุณภรรยานะคะ ช่วงเวลาที่อยู่กับบ้าน ถ้าหากคุณภรรยาหรือว่าคุณแฟน ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงค่ะ ที่จะมีการติดโควิดนะคะ ไม่ได้ไปสนามมวย ไม่ได้เดินทางกลับจากต่างประเทศนะคะ เราก็มาทำกิจกรรมนี้กันค่ะ ก็โดยการให้คุณสามีนะคะ หรือว่าคุณภรรยา อาจจะ งดการสวมเสื้อผ้านะคะในการทำกิจกรรมนี้ เราก็ลองใช้มือนะคะส่วนต่างๆของเราเนี่ยลองจับรูปคลำสัมผัส กับฝ่ายตรงข้ามกัน สมมติว่าน้องเป็นผู้หญิงก็จะทำมืออย่างเงี้ยนะคะไปลูบคลึงส่วนต่างๆของคุณสามีค่ะลองจับแขนจับขาจับหน้าอกจับหลังนะคะลูบเนื้อลูบตัวดูแล้วทางฝ่ายคุณสามีก็ให้คำตอบกลับมาว่าทำตรงนี้ชอบไหมดีไหมรู้สึกอย่างไรถ้าตรงนี้จักรจีก็บอกคุณแฟนไปค่ะตอบนกมาว่าจักรจีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ว่าระหว่างทำไปก็มีการ หยอกเอิญพูดคุยกระหนุงกระหนิงกันนะคะอาจจะมีแซวกัน มันก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสนะคะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในทางที่ดีค่ะสามารถช่วยกู้คืนความรู้สึกต่างๆที่ดีแล้วก็ความใกล้ชิดสนิทสนมกลับเข้ามาเหมือนเดิมค่ะรวมทั้งวิธีการนวดค่ะคุณผู้หญิงอาจจะใช้วิธีการนวดด้วยเหมือนกันหรือว่าคุณผู้ชายก็ใช้ได้นะคะอาจจะใช้ เจลนะคะใช้น้ำมันใช้อะไรต่างๆมาลูบไล้ตามเนื้อตามตัวของเรานะคะเราก็ใช้ตัวของเรานวดให้คุณแฟนค่ะนวดให้คุณสามีนอนลงแล้วก็ให้ตัวเรานะคะสไลด์อยู่บนตัวของคุณสามี แต่ว่าเราก็จะงดอย่างหนึ่งคือเราจะงดเอามือไปจับต้องบริเวณอวัยวะเพศนะคะ หรือว่าบริเวณน้องชายรวมทั้งน้องสาวค่ะเราจะใช้บริเวณแค่ตามเนื้อตามตัวตามจุดสัมผัสแขนขาหน้าหลังท้องอกของเรานะคะส่วนหลังจะนวดเสร็จจะมีกิจกรรมอย่างอื่นตามมาอันนี้นกก็ไม่ว่าค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะอยากให้คุณผู้ชมนะคะอย่าลืมว่าเราก็ลองสำรวจตัวเราเองด้วยนะคะดูแลในเรื่องความสะอาดอาบน้ำอาบท่าแปรงฟันให้เรียบร้อยกลิ่นกายหอมกลิ่นตัวหอมกลิ่นปากหอม รวมทั้งหาห้องหับนะคะที่อากาศถ่ายเทสะดวกไม่มีกลิ่นอับชื้นไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะอาจจะมีจัดบรรยากาศให้เย็นสบายเพื่อผ่อนคลายทั้งคุณตัวเราแล้วก็คุณแฟนของเราค่ะลองทำกิจกรรมนี้แล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมเขียนมาในคอมเมนต์ในแค่อยากเล่าตรงนี้นะคะนกจะคอยตามอ่านทุกคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมเขียนมาค่ะว่าได้ผลยังไงได้ตื่นไปเจอสวรรค์ชั้นไหนบอกนกมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ